ฐานะของโรม่ายอดสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ พวกเขาได้ทำการยื่นเสนอโปรเจกต์สร้างสนามเหย้าแห่งใหม่อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยว่ากันว่ามันมีจุดเด่นทางฝั่งของอัฒจันทร์ Curva Sud ที่มีขนาดมหึมา และก็รวมถึงสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีของโรมันนั่นเองแหละครับ ทางสโมสร RS โรมาได้ส่งมอบ PFTE หรือรายงานศึกษาความเป็นไปได้ทางเทคนิคและเศรษฐกิจสำหรับสนามแห่งใหม่ในวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยครับ ที่จะสร้างหนึ่งในโครงสร้างด้านกีฬาอันทันสมัย และทะเยอทะยานที่สุดของยุโรป โดยทางสโมสรโรม่าได้อธิบายครับว่า แบบร่างที่ส่งมอบนี้เป็นผลจากการทำงานอย่างละเอียดและรอบคอบ ทั้งในแง่เทคนิค ความยั่งยืน และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เพื่อมอบสนามที่คู่ควรกับประวัติศาสตร์ ความหลงใหล และอนาคตของเมืองโรมและแฟนบอล ซึ่งสนามแห่งใหม่นี้จะประกอบด้วยจุดเด่นสำคัญ ได้แก่ Curva Sud ที่มีขนาดมหึมาและใหญ่ที่สุดในยุโรป ซึ่งจะทำการออกแบบให้เป็นหัวใจของสนาม และสัญลักษณ์แห่ง passion ของชาวโรมานิสตา สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมโรมัน ผสานเส้นสายร่วมสมัย และความเชื่อมโยงกับพื้นที่ท้องถิ่น พื้นที่อเนกประสงค์สมัยใหม่ เพื่อรับรองกิจกรรมของสโมสรที่เกินกว่าแค่วันแข่งขัน แนวทางพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเดินทาง บริการ ความยั่งยืน และการประสานงานกับชุมชนเมือง เพื่อให้เป็นศูนย์กลางกีฬาและสังคมแห่งใหม่ของกรุงโรม ซึ่งทางสโมสรครับได้ยืนยันว่าสนามแห่งใหม่นี้จะตั้งอยู่ในเขตเปียตราตา ด้านฝั่งตะวันออกของกรุงโรม โดยทางโรมาได้เสริมว่าความสำคัญของโปรเจกต์ทั้งขนาด ความทันสมัย ผลกระทบต่อเมือง และกรอบเวลาในการดำเนินการทำให้สนามแห่งนี้ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในสนามศักยภาพสำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร 2032 นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ